พระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิด ตัวข้าเป็นหนี้พระคริสต์ ข้าขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ ที่กางเขนที่กางเขนข้าและเห็นความสว่างและความหนักใจอันใหญ่ยิ่งได้หลุดหาย เพราะข้าดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดียวนี้ข้าจึงมีความสุขสบาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์กับคริสตจักรพิษณุโลกกับผมครูศาสนาศรุตล้อมไพบูลย์ วันนี้นะครับเราจะมาศึกษาพระธรรมฟีเลโมนกับทาง Bible Project เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจถึงเนื้อหาพระคัมภีร์มากยิ่งขึ้นและโดยเฉพาะตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงพระธรรมฟีเลโมนแล้วนะครับ ในส่วนของภาคพันธสัญญาใหม่นะครับอีกไม่นานครับเราก็จะจบในภาคพันธสัญญาใหม่แล้วนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับหากท่านเองได้มีการศึกษาพระคัมภีร์ตั้งแต่พระธรรมมัทธิวตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในพระคัมภีร์มากขึ้นรู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเห็นถึงพระคุณความรักของพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวันขอบพระคุณพระเจ้านะครับเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะไปศึกษาพระคัมภีร์กับทางวิดีโอคลิปจากทาง Bible Project ด้วยกันแล้วเดี๋ยวเมื่อจบวิดีโอคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันน่าสนใจในพระธรรมฟีเลโมนที่เราจะหยิบยกมาเป็นข้อคิดเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้หรือว่าจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าที่ตรัสกับเราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าในครั้งนี้ด้วยกันเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
จดหมายของเปาโลถึงฟีเลโมน เปาโลเขียนจดหมายนี้ขณะถูกคุมขัง ที่จริงนี่เป็นจดหมายฉบับสั้นที่สุดในพันธสัญญาใหม่ แต่อย่าให้ขนาดมาหลอกคุณ เพราะนี่คือหนึ่งในงานเขียนทรงอานุภาพที่สุดของเปาโลเลย เราพอจะปะติดปะต่อเบื้องหลังจากเนื้อหาในจดหมายได้ว่า ฟีเลโมนเป็นพลเมืองโรมที่ฐานะดี เขามาจากเมืองโคโลสี และน่าจะได้เจอกับเปาโลในเอเฟซัส แล้วก็กลายเป็นสาวกของพระเยซู หลังจากนั้นเอปาฟรัสผู้เป็นเพื่อนร่วมงานของเปาโลก็ได้ไปตั้งชุมชนผู้เชื่อพระเยซูขึ้นในเมืองโคโลสี และฟีเลโมนก็กลายเป็นผู้นำคริสตจักรที่พบปะกันในบ้านของเขา ฟีเลโมนก็เหมือนกับชาวโรมทั่วไปในยุคนั้น เขามีทาสรับใช้มากมาย และหนึ่งในบรรดาทาสมีชื่อว่าโอเนซิมัส ผ่านไปสักระยะทั้งคู่ขัดแย้งกันจนแตกหัก โอเนซิมัสได้ทำผิดต่อฟีเลโมนสักเรื่อง อาจจะขโมยหรือโกงเขาเราไม่รู้แน่ชัด แต่หลังจากนั้นโอเนซิมัสก็หนีไป แล้วก็ดูเหมือนว่าโอเนซิมัสได้มาหาเปาโลที่คุกน่าจะเพื่อขอความช่วยเหลือและในระหว่างนั้นเองเขาก็ได้มาเป็นสาวกของพระเยซู และเป็นผู้ช่วยที่เปาโลเอ็นดูเปาโลจึงตกที่นั่งลำบากอยู่ในสถานการณ์ที่อ่อนไหวมาก ขณะเขียนจดหมายฉบับนี้ เปาโลกำลังจะขอให้ฟิเลโมนยกโทษและยอมรับโอเนซิมัสกลับไปแต่ที่สำคัญเขาต้องรับโอเนซิมัสในฐานะพี่น้องในพระเมสสิยาไม่ใช่ในฐานะทาสอีกต่อไป เปาโลทำอย่างนี้ เขาเริ่มต้นจดหมายด้วยคำอธิษฐานชื่นชมฟิเลโมน และขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักและความสัตย์ซื่อที่เขาสำแดงต่อพระเยซูและประชากรของพระองค์ จากนั้นเปาโลก็ปูทางที่จะขอร้องฟิเลโมนด้วยประโยคว่า ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้การที่ท่านมีส่วนร่วมในความเชื่อจะเกิดผลมากในความรู้ซึ้งถึงสิ่งดีทุกอย่างที่เรามีในพระเมสสิยาคำสำคัญตรงนี้คือคำว่าการมีส่วนร่วมโดยภาษากรีกคือคอยโนเนียแปลว่าการแบ่งปันหรือการมีส่วนร่วมซึ่งกันและกัน ใช้เมื่อสองคนขึ้นไปได้รับบางสิ่งและแบ่งปันกันกลายมาเป็นหุ้นส่วนกัน เปาโลกำลังบอกว่าความสัตย์ซื่อในพระเยซูนั้นหมายถึงการตระหนักว่าสาวกทุกคนคือหุ้นส่วนที่เท่าเทียมกันในการแบ่งปันของขวัญแห่งความรักและพระคุณของพระเจ้าร่วมกันสำหรับเปาโลแล้วในหมู่สาวกของพระเยซูประสบการณ์แบบคอยโนเนียไม่ใช่แนวคิดที่คุณพิจารณาแต่เป็นบางสิ่งที่คุณลงมือปฏิบัติในความสัมพันธ์ของคุณ นี่นำให้เปาโลเริ่มพูดถึงข้อเรียกร้องของเขาเมื่อเขาเริ่มพูดถึงโอเนซิมัสเปาโลบอกว่าโอเนซิมัสได้กลายมาเป็นลูกของเปาโลในคุกหมายความว่าเปาโลได้นำโอเนซิมัสให้อุทิศชีวิตและความภักดีของตนต่อพระเยซูแล้วดังนั้นเปาโลและโอเนซิมัสได้เป็นสมาชิกของครอบครัวพระเมสสิยาแล้วเขาได้ปรนนิบัติรับใช้เปาโลในคุกอย่างสัตย์ซื่อ ถึงแม้เปาโลอยากจะให้เขายังอยู่ต่อแต่ก็รู้ว่าความขัดแย้งที่โอเนซิมัสมีต่อฟิเลโมนนั้นจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขหากพวกเขาบอกว่าตนเองเป็นสาวกของพระเยซูนี่ทำให้เปาโลอาจหาญที่จะขอให้ฟิเลโมนรับโอเนซิมัสกลับไปไม่ใช่ในฐานะทาสแต่เป็นมากกว่าทาสคือในฐานะพี่น้องที่รักในพระเจ้า นี่เป็นคำขอที่ยากมากๆภายใต้กฎหมายของโรมฟิเลโมนมีสิทธิตามกฎหมายที่จะลงโทษหรือจับโอเนซิมัสไปขังแต่เปาโลไม่ได้เพียงแค่ขอให้ฟิเลโมนยกโทษให้โอเนซิมัสแต่ถึงกลับให้ต้อนรับอดีตทาสคนนี้เข้ามาในโคโลสีแบบคนที่มีฐานะเท่าเทียมกันในสังคมในฐานะสมาชิกครอบครัว นี่ไปไกลกว่าความเมตตาไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน นี่คือการให้ปล่อยทาสให้เป็นอิสระและปฏิบัติกับเขาเหมือนญาติพี่น้องนี่สั่นคลอนระบบระเบียบทางสังคมของโรม และทำไมฟิเลโมนควรทำแบบนี้ เปาโลทำตรงนี้ได้เยี่ยมมากเขาดึงเอาคำสำคัญจากคำอธิษฐานเปิดมาใช้กล่าวว่า หากคุณเป็นหุ้นส่วนกับผมจริงๆ หุ้นส่วนตรงนี้คือภาษากรีกคำว่าคอยโนเนียอีกแล้ว ก็ขอให้ต้อนรับโอเนซิมัสเสมือนว่าเขาคือผมหากเขาทำผิดหรือติดค้างอะไรกับคุณก็ให้มาเรียกเก็บจากผมผมจะจ่ายให้ ในคำขอนี้เราเห็นหัวใจของพระกิตติคุณที่เปาโลพูดถึงในภาคปฏิบัติ ประการแรกพระกิตติคุณคือการคืนดีกัน เหมือนที่เปาโลบอกชาวโครินธ์ว่าในพระเมสสิยาพระเจ้าทำให้โลกคืนดีกับพระองค์ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา ในสถานการณ์นี้เปาโลกำลังทำตัวแบบพระเยซู เขาจะรับผลทั้งสิ้นจากความผิดของโอเนซิมัสไว้ที่ตนเอง เขาจะชดใช้ให้เอง เพื่อโอเนซิมัสจะได้คืนดีกับฟีเลโมน แต่เปาโลกำลังสื่อถึงสิ่งที่มากกว่าเรื่องนิติกรรม แต่เป็นเรื่องคอยโนเนีย โอเนซิมัส ฟีเลโมน และเปาโลล้วนเท่าเทียมกันต่อหน้าพระเจ้า พวกเขาต่างจำเป็นต้องรับการอภัยโทษเหมือนกัน ดังนั้นไม่มีใครดีกว่าใครต่อหน้าไม้กางเขน แปลว่าฟีเลโมนและโอเนซิมัสไม่สามารถจะสัมพันธ์กันในฐานะนายกับทาสได้อีกต่อไป พวกเขาเป็นสมาชิกในครอบครัว พวกเขาเป็นพี่น้องในพระเมสสิยา อย่างที่เปาโลบอกกับฟีเลโมน และคริสตจักรในโคโลสีว่า ในครอบครัวใหม่ของพระเจ้านี้ไม่มีกรีกหรือยิว คนที่เข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัต คนต่างชาติหรือคนป่าเถื่อน ไม่มีทาสหรือเสรีชน แต่ว่าพระเมสสิยาทรงเป็นทุกสิ่งและทรงอยู่ในทุกสิ่ง เปาโลจบจดหมายนี้โดยการยืนยันถึงความมั่นใจที่เขามีว่าฟีเลโมนจะทำมากยิ่งกว่าที่เขาขอ และขอให้ฟีเลโมนเตรียมห้องพักเอาไว้ เพราะเปาโลอยากมาเยี่ยมเขาทันทีที่ได้ออกจากคุก และจากนั้นเปาโลก็ทักทายบางคนและก็จบจดหมาย จดหมายของเปาโลถึงฟีเลโมนนี้ทรงพลังด้วยหลายเหตุผล นี่เป็นจดหมายฉบับเดียวที่เปาโลไม่ได้กล่าวเรื่องการตายและการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ใช่ความเผลอเรอ เขาไม่จำเป็นต้องพูดถึงไม้กางเขน เพราะเขาสำแดงไม้กางเขนให้เห็นผ่านทางการกระทำของเขา เขาได้ทำให้ตนเองเป็นที่ซึ่งโอเนซิมัสและฟีเลโมนคืนดีต่อกันและต่อพระเจ้า จดหมายฉบับนี้ยังได้แสดงให้เห็นว่าข่าวประเสริฐของพระเยซูนั้นกระทบชีวิตส่วนตัวอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่เรื่องของตนเองเท่านั้น ความจริงที่ว่าตอนนี้ฟีเลโมนกับโอเนซิมัสเป็นพี่น้องในพระเมสสิยาแล้วนั้นทำให้ความสัมพันธ์แบบนายและทาสของพวกเขาไร้ความหมายไปเลย ครอบครัวสำหรับคนของพระเยซูเป็นสถานที่ซึ่งทุกคนคือผู้รับพระคุณของพระเจ้าเท่าๆกัน นี่เป็นชุมชนแบบใหม่หรือมนุษย์ใหม่ อย่างที่เปาโลเรียกในจดหมายไปยังเมืองโคโรสี เมื่อค่านิยมและสถานะทางสังคมไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเชื้อชาติ เพศ ชนชั้นทางสังคมหรือทางเศรษฐกิจ ในพระเมสสิยามีเพียงมนุษย์ใหม่ผู้เป็นหุ้นส่วนที่เท่าเทียมกัน ผู้แบ่งปันพระเมตตาที่เยียวยาผ่านพระเยซู และนั่นคือสาระหลักของพระธรรมฟีเลโมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวิดีโอคลิปและก็เนื้อหาดีๆที่มาจากทาง Bible Project นะครับที่ทำให้เราได้เห็นถึงภาพรวมของพระธรรมฟีเลโมนข้อมูลที่สำคัญจุดมุ่งหมายและก็จุดประสงค์ของการเขียนพระธรรมตอนนี้นะซึ่งเป็นจดหมายที่เปาโลเขียนถึงฟีเลโมนนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เมื่อเราได้ดูวิดีโอคลิปนี้ครับสำหรับผมเองนะครับสิ่งที่ผมได้และสิ่งที่ผมเอะใจแล้วก็ผมรู้สึกว่าพระเจ้าเองเนี่ยกำลังได้สอนอะไรผมบางอย่างในพระธรรมฟีเลโมนตอนนี้ก็คือคำภาษากรีกคำคำหนึ่งครับที่แปลว่าที่อ่านว่าคอยโนเนียคอยโนเนียเนี่ยในภาษาอังกฤษนะครับเขาได้เขียนไว้ว่า fellowship ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าการสามัคคีธรรมการมีส่วนร่วมบางที่นะครับบางพระคัมภีร์เนี่ยก็ได้ใช้คำว่าคอยโนเนียซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็เข้าส่วนมีส่วนร่วมหรือว่าการมีความสัมพันธ์อะไรที่ค่อนข้างเป็นพิเศษแล้วก็ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ คำว่าคอยโนเนียนี้ในพระธรรมตอนนี้นะครับเป็นคำคำหนึ่งที่อาจารย์เปาโลเนี่ยได้เขียนเป็นคำเล็กๆนะครับแต่สื่อถึงความหมายมากมายถึงฟีเลโมนนะครับหากเราดูด้วยกันนะครับในฟีเลโมนบทที่1ข้อที่6นะครับเปาโลกำลังบอกแบบนี้ว่าข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้การที่ท่านมีส่วนร่วมในความเชื่อหรือคอยโนเนียในความเชื่อจะเกิดผลมากในความรู้ซึ้งถึงสิ่งดีทุกอย่างที่เรามีในพระคริสต์ คอยโนเนียตรงนี้นะครับเปาโลกำลังได้ใช้เกี่ยวข้องกับการที่เขาเองกำลังจะมีส่วนร่วมในความเชื่อเหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่างว่าเราเนี่ยมีความเชื่อเดียวกันนะเรามีส่วนด้วยกันถึงแม้ว่าเราเองนะครับเปาโลเองหรือว่าฟีเลโมนเองอาจจะไม่ใช่พี่น้องกันอาจจะเป็นคนแปลกหน้ากันมาก่อนหรือว่าอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันแต่ณปัจจุบันเปาโลกำลังคอยโนเนียกับฟีเลโมนก็คือมีส่วนร่วมมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเดียวกันที่คอยผูกพันเขาไว้คือความเชื่อที่มาจากพระเจ้า และในคอยโนเนียนี่เองเปาโลก็ได้ใช้ในสิ่งนี้แหละที่ปรารถนาที่อยากจะให้ฟีเลโมนเนี่ยก็ได้ให้อภัยกับโอเนซิมัสใช่ไหมครับที่เขาอาจจะทำความบาปอะไรบางอย่างหรือว่าเขาอาจทำอะไรไม่ดีบางอย่างหรือว่าอาจทำหมางใจกันเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างแต่อาจารย์เปาโลก็อยากจะให้ฟีเลโมนเนี่ยได้คอยโนเนียกับโอเนซิมัสเหมือนเดิมในฐานะที่เขาเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในความเชื่อเหมือนกัน คำคำนี้นะครับทำให้ผมเองรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วในตอนอื่นๆในพระคัมภีร์เนี่ยได้เขียนถึงคำนี้ว่าอย่างไรใช้ในสถานการณ์แบบไหนบ้างอาจารย์เปาโลได้ใช้ในแบบไหนบ้างหรือว่าพระเยซูหรือว่าผู้ที่เขียนพระคัมภีร์เนี่ยใช้คำคำนี้ในจุดประสงค์ใดๆบ้างเดี๋ยวนี้เรามาดูคำคำนี้ ด้วยกันนะครับนอกจากพระธรรมฟีเลโมนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรามาดูในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อ42นะครับตรงนี้ได้กล่าวว่าเขาทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของบรรดาอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรมหรือคอยโนเนียนะครับรวมทั้งหักขนมปังและอธิษฐานพระธรรมตอนนี้นะครับก็เป็น กิจกรรมหรือว่าพันธกิจแรกๆนะครับที่สาวกยุคแรกได้ทำกันก็คือเขาร่วมสามัคคีธรรมเขาคอยโนเนียกันอุทิศตัวของเขาในการ ไม่ว่าจะเป็นการหักขนมปังอธิษฐานหรือตอนอื่นๆนะครับจะมีการร่วมถวายด้วยกันมีการร่วมฟังคำอธิษฐานอธิษฐานด้วยกันอะไรเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราได้เห็นถึงคำว่าคอยโนเนียก็คือเป็นการที่สาวกทุกคนครับได้มาร่วมการทำอะไรบางอย่างโดยมีพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนั้น ขอบคุณพระเจ้าครับเมื่อเราได้เห็นคำว่าคอยโนเนียตรงนี้เรากำลังเห็นว่าพี่น้องกำลังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือว่าทำอะไรบางอย่างด้วยกันเพื่อในการสรรเสริญพระเจ้าทำกิจกรรมร่วมกันในคริสตจักรหรือว่าในท่ามกลางในชุมชนของพระเจ้า เรามาดูต่อนะครับอันนี้ก็คอยโนเนียเหมือนกันใน1โครินธ์บทที่10ข้อที่16บอกว่าซึ่งเราได้ขอพรนั้นทำให้เรามีส่วนร่วมหรือว่าคอยโนเนียในพระโลหิตของพระคริสต์ไม่ใช่หรือขนมปังซึ่งเราหักนั้นทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์ไม่ใช่หรือตอนนี้มีคอยโนเนียอยู่2ครั้งนะครับคอยโนเนียแรกคือ มีส่วนร่วมหรือว่าคอยโนเนียในพระโลหิตกับคอยโนเนียในพระกายตรงนี้กำลังบอกว่าเรากำลังเข้าส่วนใช่ไหมครับถ้าเกิดเราพูดถึงพิธีมหาสนิทนะครับตรงนี้ เกิดขึ้น ในช่วงเวลามหาสนิทนะครับเรากำลังคอยโนเนียคือเรากำลังเข้าส่วนในพระโลหิตเรากำลังเข้าสู่พันธสัญญาใหม่ที่มาจากพระเยซูคริสต์ พันธสัญญาเดิมนะครับได้เปลี่ยนมาเป็นพันธสัญญาใหม่คือเราจะรอดเราก็รอดด้วยพระคุณเพราะความเชื่อเราคอยโนเนียกับ พระโลหิตของพระองค์พระโลหิตของพระองค์ทำให้เราได้รับการชำระความผิดบาปเพราะว่าชีวิตเรากำลังเข้าส่วนในพระโลหิตของพระเจ้าเราชีวิตของเราเนี่ยได้รับการชำระที่มาจากพระเจ้าเราเองกำลังได้รับพระคุณจากพระโลหิตนี้ และตรงนี้ได้ใช้ว่าเรากำลังคอยโนเนียกับพระโลหิตและรวมถึงเราคอยโนเนียกับพระกาย ก็คือเราเองเนี่ยแหละที่มีส่วนที่ทำให้พระเยซูคริสต์ต้องทนทุกข์ เราเองเนี่ยแหละที่มีส่วนที่ทำให้พระเยซูต้องเจ็บปวดเราเองเนี่ยแหละที่ทำให้พระเยซูเองเนี่ยต้องได้รับการถูกลงโทษจนถึงซึ่งความมรณาบนไม้กางเขนเราเองเนี่ยแหละกำลังคอยโนเนียกับทุกความเจ็บปวดและร่างกายที่แตกหักของพระเยซูคริสต์ โอ้ตรงนี้ลึกซึ้งมากเลยนะครับคำว่าคอยโนเนียตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าเราเองมีความสัมพันธ์กับพระเยซูในทุกด้านของชีวิตตั้งแต่วันที่เราเป็นคนบาปและในวันที่เราได้เชื่อได้รับการอภัยบาปของพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้านะครับตรงนี้ก็ได้ใช้คำว่าคอยโนเนียอย่างลึกค่อนข้างลึกซึ้งเหมือนกัน ต่อมานะครับถัดมาอีกนิดนึงนะครับใน2โครินธ์บทที่10ข้อ14อย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อเพราะว่าความชอบธรรมจะมีส่วนอะไรกับความอธรรมและความสว่างจะมีส่วนกับความมืดได้อย่างไรตัวนี้ คนอธรรมจะคอยโนเนียอะไรกับคนอธรรมได้หรือว่าความสว่างจะคอยโนเนียอะไรกับความมืดได้อย่างไร ตรงนี้พระวจนะของพระเจ้าใช้ในสิ่งที่ค่อนข้างคอนทราสต์กันหรือว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็คือคนอธรรมกับคน ชอบธรรมหรือว่าความสว่าง กับความมืดไม่สามารถที่จะคอยโนเนียกันได้ นะครับตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเองต้องแตกแยกเราเองจะต้องคบกับคนที่เป็นคริสเตียนกับคนที่มีความเชื่ออย่างเดียวเท่านั้นแต่ตรงนี้กำลังบอกอย่างหนึ่งว่าเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไปทำความบาปนั้นซ้ำได้เราเองเนี่ยปรารถนาที่ชีวิตของเราเนี่ยปรารถนาที่อยากจะดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์นะครับคนชอบธรรมอ่ะคนชอบธรรมคือคนที่ไม่มีความผิดบาปหรือว่าคนที่พระเจ้าทรงล้างความผิดบาปไปหมดแล้วเขาเองจึงไม่ปรารถนาที่อยากจะไปกระทำกิจแห่งความบาปต่อไป ตรงนี้กำลังบอกว่าเราเองจะไม่คอยโนเนียในสิ่งเหล่านั้นแล้วเราจะกลับใจเราจะไม่เข้าสู่ในสิ่งเหล่านั้นอีกแล้วเราจะหันกลับมาเราเองจะไม่ ย้อนกลับไปทำหรือว่านึกถึงในสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้วเราจะปล่อยให้สิ่งต่างๆนั้นมันล่วงเลยไปให้มันกลายเป็นสิ่งใหม่เรามาคอยโนเนียกับความสว่างที่จะไม่เข้ากับความมืดอีกต่อไป ถึงแม้ว่าบางครั้งนะครับเราต้องยอมรับคริสเตียนบางครั้งเราก็ล้มบ้างเราก็อาจจะผิดพลาดพลั้งทำความบาปทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจในบางครั้ง แต่ในใจลึกๆเราปรารถนาเราไม่อยากจะคอยโนเนียกับความบาปหรือความเชื่อนั้นความชั่วนั้นอีกต่อไปเป็นเหมือนกับว่าพระเจ้าทรงล้างเราให้สะอาดเหมือนเราอาบน้ำสะอาดแล้วนะครับเราคงไม่ไปเล่นดินโคลนหรือว่าทรายอีกต่อไปแต่เราปรารถนาที่อยากจะดำเนินชีวิตที่สะอาดที่บริสุทธิ์เราเองจะคอยโนเนียใหม่นะครับเราจะคอยโนเนียกับความสว่างเราจะคอยโนเนียกับพระเจ้าเราเองจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้น นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งคำที่อยู่ในพระธรรม2โครินธ์นะครับ ถัดมาอีกนิดนะประมาณสัก3บทหลังจากนั้นก็ได้ใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับเปาโลก็ได้ใช้อีกครั้งหนึ่งว่าขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าแห่งความรักและความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ตัวนี้ถ้าหากเรามาโบสถ์บ่อยๆนะครับเราจะคุ้นเคยนะครับและก็ตัวนี้ก็จะใช้เกี่ยวข้องกับการอวยพระพรหรือว่าการอวยพรที่มาจากศิษยาภิบาลจากผู้เทศนาไปยังทุกๆคนที่อยู่ในคริสตจักรที่มาร่วมนมัสการด้วยกัน บอกว่าให้ความรักของเจ้าและความสนิทสนม จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ นอกจากชีวิตเราเองที่จะคอยโนเนียกับพระบิดาแล้วนะครับเราขอพระพรจากพระบิดาเราคอยโนเนียกับพระเยซูคริสต์ที่ขอให้พระเจ้าทรงช่วยให้เราเองได้พ้นจากความผิดบาปเราเองยังคอยโนเนียกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระเจ้าเหมือนกัน เราคอยโนเนียเพราะว่าเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกิจการทุกอย่างที่เราทำพันธกิจทุกอย่างที่เราทำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนมาจากกิจการของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งสิ้น เราจึงอยากจะขอความสนิทสนมที่มาจากพระเจ้าที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่กับเราและผู้อวยพรก็อยากจะให้ความสนิทสนมแบบนี้อยู่กับทุกๆคนที่อยู่ในคริสตจักรที่อยู่ในท่ามกลางผู้ที่ร่วมประชุมในคริสตจักรด้วย ตรงนี้กำลังบอกหนึ่งว่าและอยากให้เราได้คอยโนเนีย มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่เพียงแต่การที่เราจะมาที่โบสถ์เราจะคอยโนเนียกับพระเจ้ากับพี่น้องเท่านั้นในวันอื่นๆเราก็ยังใช้ชีวิตของเราคอยโนเนียกับพระเจ้าและก็พี่น้องที่อยู่ณท่ามกลางความเชื่อของเราด้วยเช่นเดียวกัน พระธรรมต่อมาครับที่ได้ใช้คำนี้ก็คือในพระธรรมฟีลิปปีบทที่1ข้อที่5บอกว่าเพราะเหตุที่ท่านทั้งหลายมีส่วนในข่าวประเสริฐด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งบัดนี้ ตรงนี้จันเปาโลกำลังได้เขียนอย่างหนึ่งว่าเราเองเนี่ยมีส่วนในข่าวประเสริฐนอกจากเราได้รับความรอดแล้วนะครับเราชีวิตของเราเองนะครับณปัจจุบันในฐานะของผู้เชื่อเราเองมีส่วนเรามีความผูกพันเราเองแต่มีสัญญาใจกับข่าวประเสริฐถูกต้องไหมครับพระเจ้าเรียกเราให้เป็นคนชอบธรรมและอยากจะให้คนอื่นๆได้รับความรอดเหมือนอย่างที่เราได้รับด้วย เปาโลได้เขียนหนุนใจแบบนี้ว่าอยากให้เราเองเนี่ยระลึกอยู่เสมอว่าเราเองเนี่ยมีส่วนร่วมกับข่าวประเสริฐนี้นะเราเองมีสัญญาใจนะเราเองมีสิ่งที่ต้องทำเราเองไม่ได้ดำเนินชีวิตก็คือเกิดมาเรียนเรียนเสร็จทำงานทำงานเสร็จแต่งงานแต่งงานเสร็จสูงอายุพักผ่อนแล้วก็จากโลกนี้ไปแต่อาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจว่าเราเองยังมีพันธะหนึ่ง ที่สำคัญมากๆคือเราต้องคอยโนเนียกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เราต้องระลึกอยู่เสมอว่าเพราะว่าข่าวประเสริฐจึงเป็นเราในทุกๆวันนี้และอาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจว่าเพราะคอยโนเนียนี่เองทำให้เรารู้ว่าข่าวประเสริฐนี้จะหยุดอยู่ที่เราไม่ได้เราเองต้อง แชร์เราต้องแบ่งปันข่าวประเสริฐนี้ต่อไปให้กับคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงหรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าด้วย นี่ก็เป็นอีกคำที่เปาโลได้ใช้ในคอยโนเนีย และฟิลิปปีบทที่2ข้อที่1ในพระธรรมเดียวกันบอกว่าถ้ามีส่วนประการใดกับพระวิญญาณคล้ายๆในพระธรรม2โครินธ์เนี่ยนะครับก็ได้ใช้คำว่าคอยโนเนียนี้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และใน1ยอห์นบทที่1ข้อที่3ได้กล่าวนี้ว่าท่านทั้งหลายจะได้ร่วมสามัคคีธรรมกับเราเราทั้งหลายก็ร่วมสามัคคีธรรมกับพระบิดาและกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ ตรงนี้กำลังพูดถึงคอยโนเนียเมื่อกี้เราคุยกันเป็นการเข้าส่วนการมีส่วนร่วมแต่ในพระธรรม1ยอห์นบทที่1ข้อที่3ก็ตรงนี้ก็ได้เขียนไว้ว่าการร่วมสามัคคีธรรมนะครับจะเหมือนตอนในพระธรรมกิจการนะครับคอยโนเนียนี้ก็จะใช้ในเหมือนตรงนั้นเลยก็คือได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างได้การ มีพันธกิจอะไรบางอย่างและตรงนี้ได้เจาะลึกไปอีกก็คือ นอกจากนั้นเรายังคอยโนเนียกับพระบิดา กับพระเยซูคริสต์และกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต่างรู้ว่าทั้งสามนี้ต่างเป็นพระเจ้าเหมือนกันเราไม่สามารถจะคอยโนเนียเฉพาะพระบิดาเราจะไม่สามารถคอยโนเนียเฉพาะพระบุตรหรือว่าเราจะคอยโนเนียเฉพาะพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้เราต้องคอยโนเนียกับทั้งสามที่เป็นพระเจ้าเดียวกันนี้ด้วยตรงนี้ก็ยัง ยังหนุนใจตรงนี้ไปและผมชอบคำคำหนึ่งครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่1ข้อที่9ตรงนี้บอกว่าอันนี้เป็นคอยโนเนียเหมือนกันนะครับใช้บอกว่าเราเองต้องสัมพันธ์สนิทกับพระเยซูคริสต์ ผมชอบตรงนี้มากเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าคอยโนเนียเนี่ยแหละโอ้โหมันตอบโจทย์กับ คำถามที่มีในชีวิตของผมว่าจริงๆแล้วคอยโนเนียเนี่ย มีความหมายหรือว่านิยามอย่างไรของผมแปลง่ายมากก็คือการมีสัมพันธ์สนิทหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สนิทกับบางอย่างกับบุคคลบางอย่างกับอีกบุคคลบางอย่างหรือว่าบุคคลบางอย่างกับสิ่งของบางอย่างนะครับเพราะงั้นคอยโนเนียเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่เราได้อ่านพระคัมภีร์ไปตั้งหลายข้อนะครับ เรารู้สึกว่าโอ้คอยโนเนียนี่มันลึกซึ้งเนาะมันเป็น ความผูกพันกันมีส่วนร่วมกันเหมือนการอุทิศการถวายหรือว่าการเสียสละอะไรบางอย่าง และสิ่งนี้เองนะครับกลับเข้ามาสู่ในพระธรรมฟีเลโมนเองเนี่ย เขาก็รู้ว่าเปาโลเองเนี่ยปรารถนาที่อยากจะให้ฟีเลโมนเนี่ยได้คอยโนเนียกับคนคนหนึ่งที่อาจจะผิดหรือว่าหมางใจด้วยกันก็คือโอเนซิมัสนะครับซึ่งอาจจะมีคดีอะไรบางอย่างอาจารย์เปาโลบอกว่าตอนนี้โอเนซิมัสเขาเองเป็นผู้เชื่อเขาเองเป็นพี่น้องเขาเองเป็นคนที่มีความเชื่อเดียวกับพวกเราก็เลยปรารถนาอยากจะให้ฟีเลโมนเนี่ยได้คอยโนเนียกับ โอเนซิมัส และตรงนี้เองทำให้โอเนซิมัสนะครับค่อนข้างรู้สึกลำบากใจค่อนข้างรู้สึกว่าโหมันต้องขนาดนี้เลยเหรอทำไมเราไม่ต้องคอยโนเนียก็ได้เราแค่รู้จักกันเราให้อภัยกันแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันหายไปแต่จริงๆแล้วพระเจ้าปรารถนาที่อยากจะให้เราเองมีสัมพันธ์สนิท กับพี่น้องในความเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในความเชื่อ ชีวิตคริสเตียนของเรานะครับคริสเตียนของเรามีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือไม้กางเขนนะครับก็มีตั้งแต่บนถึง มีตั้งแต่ข้างล่างจนถึงข้างบนแล้วก็ตรงกลางไปซ้ายไปขวาพระเจ้าปรารถนาให้เราคอยโนเนียหรือว่ามีความสัมพันธ์สนิทระหว่างเรากับพระเจ้าในทุกๆวัน แล้วพระเจ้าก็ปรารถนาให้อยากให้เราเองได้คอยโนเนียหรือว่าสามัคคีธรรมกับพี่น้องที่อยู่ในความเชื่อเดียวกันและพระเจ้าก็ปรารถนาอยากให้เราคอยโนเนียกับข่าวประเสริฐก็คือคนที่ไม่เชื่อหรือว่าคนที่ยังไม่เชื่อ อีกครั้งนะครับเป็นเหมือนภาพไม้กางเขนครับจากล่างสู่บนหรือว่าจากตรงกลางไปซ้ายและขวา พระเจ้าปรารถนาให้เราคอยโนเนียแบบนี้นะครับซึ่งฟิลิโมนเองนะครับจะมาทางฝั่งนี้ก็คือ ทางฝั่งที่บอกว่าให้คอยโนเนียกับผู้ที่เชื่อพระเจ้าเหมือนกัน ตรงนี้สังเกตให้เราอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เรามาโบสถ์นะครับเราไม่ได้มาโบสถ์เพื่อที่ว่าเราจะมีสัมพันธ์สนิทระหว่างเรากับพระเจ้าเพียงเท่านั้นพระเจ้าปรารถนาให้เราสัมพันธ์สนิทกับพี่น้องที่อยู่ในความเชื่อถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างนะครับซึ่งเราอาจจะทำผิดพลาดกันเราต้องเข้าใจกันนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบเราไม่ใช่ คนที่จะไม่มีข้อผิดพลาดเลยเราเองจะ perfect ตลอดไร้ที่ติบางครั้งเราก็ผิดพลาดได้เราก็ล้มได้ แต่อย่างหนึ่งก็คือเราจะให้อภัยกันเราจะช่วยเหลือกันเราเองจะใช้เวลาในการเยียวยาอะไรบางอย่างแต่เป้าหมายของเราก็คือการคอยโนเนียก็คือเราจะสัมพันธ์สนิทซึ่งกันและกันด้วยนะครับแน่นอนนะครับเราสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าและอย่างหนึ่งเราต้องสัมพันธ์สนิทกับพี่น้องที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ด้วยกัน จากการอ่านพระธรรมฟีเลโมนนะครับเราไม่รู้ว่าฟีเลโมนตอบสนองต่อคำขอร้องที่มาจากเปาโลอย่างไร แต่ผมเชื่อว่าวันนี้เราเองก็ได้มีข้อคิดอย่างหนึ่งว่าหากเราเป็นฟีเลโมนเราจะตอบสนองต่อคอยโนเนียนี้อย่างไรเราจะตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้านี้อย่างไร อยู่ที่เราจะตัดสินใจเองว่าเราเองอยากจะลองคอยโนเนียดูเราจะมาสัมพันธ์สนิทกันใหม่เราจะมาเริ่มต้นใหม่เราเองยังมีโอกาสอยู่นะครับเราเองยังมีชีวิตอยู่เราเชื่อว่าเราพระเจ้าเองก็ใช้เราอะไรบางอย่างเพื่อเราจะได้ เห็นถึงพระพรของพระเจ้าเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเห็นถึงสิ่งที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า วันนี้นะครับในพระธรรมฟีเลโมนนะครับก็ได้สอนอะไรบางอย่างถึงแม้ว่าจะอาจจะเขียนไม่เยอะนะครับแต่เมื่อเราศึกษาจริงๆแล้วเรามาดูคำนี้จริงๆหรือว่าอาจจะมีคำอื่นๆอีกนะครับเราเห็นถึงพระพรความรักของพระเจ้าเราเห็นถึงสิ่งอย่างหนึ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่อยากจะบอกให้กับผู้เชื่อทุกคน ขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้เราเองได้มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมฟีเลโมน ผมขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาครับที่พระคุณความรักและสันติสุขและความสนิทสนมคอยโนเนียที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่ท่ามกลางทุกๆคนที่ได้ศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยกันในครั้งนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรทุกๆท่าน สุดท้ายนี้ผมอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ก้มศีรษะหลับตาด้วยกันสักครู่หนึ่งเราจะอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ข้าพระองค์กราบทูลต่อพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ข้าพระองค์หลายเองนั้นจะนำพระวจนะของพระองค์ไปเกิดผลจริงๆในชีวิตของข้าพระองค์หลายขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่พระวจนะของพระองค์เหล่านี้จะเป็นโคมที่ส่องเท้าข้าพระองค์หลายในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องขอบคุณและสรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์หลายเป็นผู้ทาสของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาอยากจะทำตามพระวจนะของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์หลายจะทำในสิ่งนั้นได้อย่างดีและอย่างยอดเยี่ยม ข้าพระองค์ปรารถนาเห็นพระพรที่มาจากพระองค์ กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับในการศึกษาพระธรรมฟีเลโมนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะครับเรามีคำถามท้ายบทเรียนเดี๋ยวเราทำด้วยกันนะครับเพื่อที่จะเป็นการทดสอบเราว่าเราฟังแล้วเราเข้าใจมากเพียงไหนหรือว่าเราเองรู้สึกว่าลองทำดูว่าเราทำได้หรือเปล่านะครับผมเชื่อว่ามันเป็นการร่วมสนุกแล้วก็เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับอย่าลืมนะกดที่ ลิงก์ได้นะครับก็มีลิงก์ทางทั้งใน LINE นะครับทาง Facebook หรือว่าทางตรงที่ กลุ่ม LINE คริสตจักรหรือว่าตรงใน YouTube ก็มีเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้เราได้มาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันแล้วก็ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราเข้าไปไม่พลั้งทางที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า